โอ้โหน่ากินมากครับน้ำลายไหล โอ้ยั่วๆเลยครับน่ากินมาก ตำกระท้อนนะอันนี้ตำกระท้อนนะครับ โอ้ ตำกุ้งสดนะครับ
ทีหลังอ่ะพกช้อนเอามาด้วยนะ ช้อนเอาไว้ในรถอ่ะ
มากินช้อนพลาสติกไปเป็น
เอาเขาก็มีช้อนอยู่นี่พ่อ ไปหยิบเอาเอง
อืมน่ามาอืม
จะเอาช้อน
อร่อย มากี่ครั้งก็ไม่ผิดหวังอร่อยจริง สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับนาอุ๋ยกินกับเที่ยวนะวันนี้เราอยู่ที่บิ๊กซีบางนานะครับมาร้านส้มตำคาวบอยอีกครั้งนะ โอ้แดดแรงมากวันนี้ เดี๋ยวมาดูพี่เขา ตำส้มตำกันนะครับ ส้มตำคาวบอยส้มตำครกเหล็กนะครับ จะบอกว่าเรามากิน แล้วสองรอบนะรอบนี้รอบที่สามเนี่ย แบบรสชาติแบบสุดยอดมากอร่อย นะ ร้านก็จะมีตำหลากหลายเหมือนกันนะครับทั้งกุ้งสดตำปลาตำไทยไข่เค็มตำผลไม้นะตำหมูยอต่างๆนะครับ ร่มแดงๆหน้าบิ๊กซีนะบิ๊กซีบางนาเพื่อนโอ้ ตอนนี้ประมาณบ่ายสาม คนมาเต็มเลยนะ โอ้แดดแรงมากแต่ว่าคนก็ยังมาซื้อกันเยอะมากนะครับนี่ส้มตำคาวบอยส้มตำครกเหล็ก โอ้ดูกระท้อนนะกระท้อนมะม่วงมะยม ครับนี่ บอกว่ารสชาติแซ่บมากเนี่ยดูน้อง ลูกสาวเขา กระท้อน น่าจะไปตำมะม่วงนะครับกลิ่นปลาร้าสุดยอดมาก น้ำลายไหล โอ้พริกแห้งนะ เป็นพริกแห้งนะ แต่พริกแห้งเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเป็นย่างนะครับ ใส่ปู ปลาร้า ส้มตำร่มแดงนะ <laughs> เห็นไหม ส้มตำคาวบอยส้มตำครกเหล็กอะ กุ้งแห้งนะครับเพื่อนๆเป็นตำกระท้อนนะ เป็นตำกระท้อนนะครับ สูงไปให้ดูใกล้ๆ กลิ่นก็น้ำลายไหลแล้วนะ น่ากินมากนะเดี๋ยวดูน้องสับ กระท้อนนะ โห สีสันน่ากินมาก เป็นตาเพชรนะเนาะ น่าจะแซ่บมากเลย นี่แหละครับร้านจะตั้งอยู่ประมาณตั้งแต่บ่าย 2นะครับ ก็ประมาณสักทุ่มหรือ2 ทุ่มนี่ก็จะเริ่มเก็บละ บอกรสชาติดีมากครับขายดีมากบอกไว้เลยแล้วมีพริกสดนะครับพริกสดพริกแห้งนะ แล้วก็อีกลักษณะคือเหมือนพริกเผาหรือพริกขั่วพริกย่างอะไรประมาณนี้ ครับเมื่อกี้ตำใส่กระท้อนมันน่ากินมาก เอกลักษณ์มากเลยนะแต่ว่าเป็นครกเหล็ก โอ้กระท้อน นะดู skill นะ skill ในการ ซอยมะเขือซอยมะนาวนะครับหั่นมะนาว เทพมาก ผมบอกเลยปลาร้าร้านนี้นะ นัวมากนะปลาร้าหอม ขนาดเรายังไม่ได้ลองแบบชิมนะแต่แค่ได้กลิ่นก็ น้ำลายไหลนะเพื่อนๆโอ้น้ำลายไหล น่าจะเป็นกระตำกระท้อนอีกครกนะครับ ครับมี อ๋อไม่ใช่เป็นตำมะละกอนะเดี๋ยวจะมีตำกระท้อนอีกครกหนึ่ง อ๋อตำป่าครับโอ้กระถิน ใส่สดๆแล้วนะใส่แบบนุดเยอะๆเลยโอ้ตำป่านะครับใส่ กาดอง นะมีผักกระเฉดนะ เป็นตำป่านะครับครกนี้เป็นตำปลานะ ช่วยกันตำกระท้อนน่าจะขายดีมากเลยเห็นน้อง เขาซอยกระท้อนนะสับกระท้อนในหลายครกละอันนี้ที่พี่เขากำลังตำเนี่ยน่าจะเป็นตำถั่วนะครับ โอ้ใส่เป็นเขือนะ ปลิว ร้อนขอเข้าร่มหน่อยร้อนมาก ว้าว ปลาร้าสุดๆนะครับนี่ก็จะเป็น เมนูครับเมนูส้มตำคาวบอยครกเหล็กนะครับนี่ มีกุ้งสดตำปลาตำไทยไข่เค็มตำผลไม้นะตำหมูยอตำซั่วตำหอยดองนะครับตำมะขามตำกล้วยปูปลาร้าตำมะขามก็มีนะตำแตงตำถั่วตำมะยม ตำมะม่วงนะครับ จะมีสายบัวกุ้งสด ตำข้าวโพด นะตำกระท้อน50 บาทนะราคาก็ตามป้ายเลยนะ โอ้โหน้ำปลาร้ากระจาย <laughs> สีน่ากินมาก เชื่อมนะครับ โอ้นี่ตำกระท้อนในครกนะครับ ถ่ายไปดูใกล้เลย โอ้โหน่ากินมากน้ำลายไหล โอ้ยั่วๆเลยครับน่ากินมาก ตำกระท้อนนะอันนี้ตำกระท้อนนะครับ นี่เดินมายืนอยู่นี่ประมาณสัก10 กว่านาทีได้ใน ตำกระท้อนนี่หลายครกมากนะครับ2-3 ครกได้แล้ว ยังมีต่อคิวเลยนะ จะมีมาอีกเรื่อยๆนะครับตำกระท้อน เนี่ยต้องบอกพริกเนี่ย พริกมันเป็นพริกย่างเป็นพริกเผาอะดูนะดูนี่ นี่ครับ แล้วมันหอมเรามาตำส้มตำเนี่ยตำกระท้อนนะครับ กลิ่นจะดีมากเลยกลิ่นหอมมาก ตำมะม่วงก็อร่อยนะครับร้านนี้เราเคยมาลองชิมแล้วครั้งหนึ่งนะตำมะม่วงเนี่ยสุดยอดมาก อร่อยมาก กุ้งแห้งนะอันนี้น่าจะเป็นตำกระท้อนอีกครก นะครับโอ้โหสุดยอด ขายดีมากครับตำกระท้อนวันนี้ สู้พี่เขาไม่ได้นะตอนนี้ ทำรัวๆเลย กลิ่นสุดยอด ปลาร้าเนี่ยหอมมากจริงนะ
เพราะแต่ว่าผมไป
ตำกุ้งสด เดี๋ยวเก๋าเด้งๆมากนะครับแช่ในกล่องโฟมนะอัดน้ำแข็งมาอย่างดีนะครับด้วย โอ้ ตำกุ้งสดนะครับ
โอ้ปากซีดมากเลย
<laughs> เอาลองชิมลองชิมเลย
ก็
รสชาติเหมือนเดิมไหมเนี่ย มีสั่งเป็นตำข้าวโพดกับ ตำกุ้งสดเหรอ ตำกระท้อนขายดีมากเลยนะเป็นขายคุกละเนี่ยดูตำ ข้าวโพด
น้ำดึก
เป็นแบบ ตำไทยป่ะหรือว่าใส่ปลาร้าตำไทยอ่ะ
น้ำไทย
รสชาติเป็นไงบ้างตำไทย อร่อยเลย
เปรี้ยวหวาน
กำลังดี
อร่อยเลย มะนาว
นี่เป็นตำกุ้งสดนะครับ เดี๋ยวมันเข้ามานั่งในนี้เย็นมาก ตรงนั้นอยู่ไม่ได้ร้อน สุดๆแล้ว
นั่งกินข้างทาง
อันนี้เป็นตำกุ้งสดนะครับ มาทุกครั้งก็สั่งเลยตำกุ้งนะตำกุ้งสด ตำกระท้อนเขาก็น่ากินนะแบบว่า พริกน่าจะเป็นพริกขั่วหรือพริกย่างอ่ะแล้วเขามาตำมันกลิ่นมันจะหอมพริกมาก โอ้เป็นไงบ้าง
อืม อร่อย
รสชาติเหมือนเดิม ปลาร้าเขานัวมากนะ
ต้มอีก
โอ้ทำลายไหล แม่ตำกุ้งสดนะครับเสียงจะดังๆหน่อยนะโอ้ ดูพริก
เผ็ด
เดี๋ยวรสชาติเผ็ดมากนะร้านนี้
เนาะ
กุ้ง
มันต้องเผ็ด
กุ้งสดมาก
ทีหลังอ่ะพกช้อนเอามาด้วยนะ ช้อนเอาไว้ในรถอ่ะ
มากินช้อนพลาสติกไปเป็น
เอาเขาก็มีช้อนอยู่นี่พ่อ ไปหยิบเอาเอง
น่ารัก
ไปเอาช้อน
อร่อย มากี่ครั้งก็ไม่ผิดหวังอร่อยจริง เอาไว้พริก ขอไว้ตอนๆนะ ตัดไป อืม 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 โอ้เนาะ
ตำไทย
ตำไทยข้าวโพดเหรอ
ข้าวโพดต้องตำไทยถึงอร่อย
เหรอ ตำปลาร้าอร่อยนะ
ไม่อร่อยลองกิน
เออ
ที่บริษัทไม่อร่อย
อืม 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 อร่อยไม่หวานมากนะ
เปรี้ยวหวานไง
อืมออกเปรี้ยวหวาน แต่ไม่ได้หวานมาก
ฮะ เรายังไม่ทันเคี้ยวก็กินอีก
อร่อยสุดๆ สุดแล้ว นะ สอนจะคำ เย็นๆ ไม่ละ อืม ขอตัวลาเพื่อนๆก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้น้ำอุ๋ยมือเที่ยวนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ครับ